สวัสดีค่ะ สวัสดีสายๆวันเสาร์นะคะ ฝนเพิ่งตกเสร็จค่ะ ก็เลยเข้ามาสำรวจป่าเห็ดนะคะ เข้ามาแล้วก็เจอเห็ดจริงๆค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตรงนี้เลย หน้ากล้องเลยค่ะ เห็ดผึ้งขาลายนะคะ เราจะเก็บเนาะ มี2ดอก แต่ดอกหนึ่งรู้สึกจะเสียแล้วนะคะ อุ้ย3ดอกนะเนี่ย ดอกนี้ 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 2ดอกนี้รู้สึกจะได้รับความเสียหายเยอะเกินนะ เหมือนมีทากมาแทะ เราจะเอาดอกนี้เนาะ ใหญ่สุด เห็ดผึ้งขาลายค่ะ เป็นครอบครัวเลยนะ นี่ค่ะ ไม่คิดจะเจอก็เลยกรรไกรมา ไม่เป็นไรกรรไกรเราก็เล็มได้นะ เนี่ยเล็มแบบเนี้ย เล็มเอาส่วนเปื้อนดินออกนะคะ เดี๋ยวปีนี้เราก็จะพยายามเก็บแบบนี้แหละ ทำความสะอาดตัดมา เก็บมาทำความสะอาดเลย ให้เชื้อเขาอยู่ตรงนั้นเลยเนาะ นี่ได้แล้ว เอาไปทำกิน แล้วเราก็กลบๆมันไว้นิดนึง ตรงนี้ดอกหนึ่งนะ หมวกหายไปแล้ว นี่ก็อีกดอกหนึ่งเหลือครึ่งดอกนะ ดอกเดียวก็เฟี้ยวได้ ตะกร้า2ใบค่ะ มีใบเล็กกับใบใหญ่ แม้ยังก็จะเจอเห็ดเป็น 2-3 โล ไปค่ะ ตะลุยหาต่อ ตัวนี้ เหมือนเห็ดที่กินได้ที่ชื่อ Föränderlig tofsskivling หรืออะไรสักอย่าง เหมือนมากเลย แต่แก่แล้วนะคะ มาเจออีกกลุ่มหนึ่งยังไม่แก่นะคะ Föränderlig tofsskivling นะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปนะคะ ฝนตกหรือว่าแล้งอะไรอย่างเงี้ย ใต้หมวกมีวงแหวนนะคะ ที่ขานี่เป็นวงแหวน เหนือวงแหวน ก็จะเรียบนะ ใต้วงแหวนก็จะเป็นเกล็ดนะคะ เห็นไหม อันนี้เราจะเก็บไปนะคะ ปีที่แล้วก็เก็บอยู่นะ ครั้งหนึ่งรู้สึกว่า โอ้ยยุงกัด ยุงกัดค่ะยุงกัด มันเป็นเห็ดที่ ขึ้นตามตอไม้นะคะตอไม้ที่ ตายแล้ว หรืออาจจะบาดเจ็บหรือก็แล้วแต่เนาะแต่เป็นเห็ดประเภทขอนนั่นเองนะคะเห็ดขอนโอ้ย ดอกนี้มีไอ้นี่ทาก นี่ค่ะให้ทากเขากินต่อไปแล้วกัน เราเอาอันนี้มานะคะเนี่ยเห็นไหมอย่างสวยเลย Föränderlig tofsskivling เอาไป กินร่วมกับเห็ดผึ้งขาลายเนาะผึ้งขาลายได้มาดอกเดียว เจออีกแล้วขอนสีสวยเยอะเลยค่ะนี่แบบเดียวกับเมื่อกี้นะคะ Föränderlig tofsskivling เดี๋ยวเราจะเก็บนะ อันนี้คงต้องใช้กรรไกรตัดนะ มันจะได้รวดเร็วเนาะพอดีว่าเวลามีค่อนข้างจำกัด เดี๋ยวจะต้องกลับบ้านไป ทำกับข้าวค่ะวันนี้จะมีแขกมาที่บ้าน ลูกๆคุณพอทิกจะมาทานอาหารที่บ้าน ลูกๆคุณพอทิกแล้วก็แม่คุณพอทิกด้วย Föränderlig tofsskivling นะคะเห็ดตัวนี้อร่อยค่ะอร่อยปีที่แล้วก็เก็บกิน ตอนนี้ทากก็ กำลังกินกันอย่างเมามันนะ เราจะไม่เก็บหมดนะเราเลือกเก็บดอกสวยแล้วก็ที่เหลือก็ไว้ให้ทากเขากินต่อไปเนาะ นี่โอ้ยอย่างงามค่ะอย่างงามเห็นไหม อันนี้ โอ้ นี่ตัดมาเลย ตัดมาเลยตัดมาเลยค่อยไปคัดที่บ้านเราทิ้งเชื้อไว้บนขอนเนาะ ไม่เอาเชื้อไปนะ โชคดีสุดๆเลยวันนี้ บริเวณนี้นี่มันมี กุญแจล็อกอยู่นะคะมีด่านอยู่ ปีที่แล้วยังไม่มีปีนี้เขาสร้างด่าน เจ้าของป่า เจ้าของที่เขาสร้างด่านมา ล็อกไว้ นะคะล็อกกุญแจไว้ ก็เลยจอดรถตรงด่านแล้วก็เดินเข้ามานะคะ จอดรถตรงด่านแล้วเดินเข้ามาก็โอ้โห เจอเห็ดอย่างงามเลยคุ้มมาก เห็ดขอน Föränderlig tofsskivling โอ้โหอันนี้เดี๋ยวจะถอนมาให้ดู อย่างงามเลยนี่ค่ะนี่ จะได้กินเห็ดขอนแล้วเรา ขอนอ่อนๆเลยค่ะขอนนี้ เดี๋ยวขอนนู้นไม่แน่ใจว่าจะยังเก็บได้อยู่ไหมเขาทำท่าแก่แล้ว ทำท่าเหมือนจะแก่แล้วขอนนู้น นี่ตัดเลยค่ะ อู้อันนี้แก่ไม่เอา เด็ดเอา เกิดข้างขอนอย่างงามเลยอะ ตกใจนึกว่าทาก <laughs> นี่ อย่างงามอย่างงาม สังเกตนะคะใต้หมวกเห็นไหมมีวงแหวนเหนือวงแหวนก็จะเรียบใต้วงแหวนก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นเกล็ดนะคะ สีหมวกน้ำตาล ตรงกลางสีก็จะแตกต่างนิดนึง บางทีน้ำตาลเข้มบางทีน้ำตาลอ่อนก็แล้วแต่สภาพอากาศนะคะตามแหล่งข้อมูลเขาบอกไว้แบบนั้น เดี๋ยวจะให้ดูดอกใหญ่สุดใหญ่มาก คือว่ามันใหญ่มากนะนี่ก็คือดอกใหญ่สุด ตรงนี้แก่แล้วนะคะไม่เอาละ ขอนนี้ไม่ค่อยเยอะ เสร็จแล้วค่ะป้ากลับค่ะกลับ อัปเดตตะกร้านิดนึงนี่ โห ล้นตะกร้าจิ๋วแล้ว เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะ มาทำความสะอาดเห็ดนะคะ Föränderlig tofsskivling กินได้นะคะเห็ดตัวนี้ เป็นเห็ดขอนชนิดหนึ่งนะคะ ใต้หมวกมีวงแหวน นะคะเหนือวงแหวนเนี่ยก็คือระหว่างใต้หมวกกับวงแหวนเนี่ยมันจะเรียบ พอใต้วงแหวนลงมาเนี่ย มันจะ มีเกล็ดนะคะที่ขาเนี่ยเห็นไหม หมวก ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะ สีของหมวกเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศนะคะ เนี่ยวงแหวนมันเกิดจาก เยื่อที่คลุมใต้หมวกนะคะ เห็นไหม พอเห็ดมันเริ่มใหญ่ขึ้นเนี่ย เยื่อที่คลุมใต้หมวกมันจะหลุด แล้วมันก็จะกลายเป็นวงแหวนที่ติดอยู่ตรงขาหมวกเนาะขาเห็ดเนาะ เศษมันทิ้งหลุมปุ๋ยหมักนะคะ
Spela, men också bara spela Bra musik också.
อร่อยมากนะคะ เห็ดขอน Föränderlig tofsskivling เห็ดผึ้งก็อร่อยสไตล์เห็ดผึ้งอยู่แล้วนะคะ ลื่นๆหวานๆหอมๆ นี่ก็คือ เห็ดที่พร้อมที่จะนำไปประกอบอาหารหรือจิ้มน้ำพริกแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ในส่วนของ Föränderlig tofsskivling มันมีตัวเหมือนที่มีพิษนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเก็บกินเก็บชิมก็ ควรจะศึกษาตัวเหมือนมันให้ดีๆแล้วก็ คือตัวเหมือนไม่เท่าไหร่ศึกษาตัวที่เราต้องการเก็บเนี่ยให้ดีๆเนาะ ศึกษาลักษณะเด่นของมันนะคะให้ดีๆก่อนเก็บนะคะ ลักษณะเด่นต่างๆก็อย่างที่พูดไปตอนเก็บนะคะก็คือ มีวงแหวน เหนือวงแหวนเรียบใต้วงแหวนเป็นสะเก็ดตกสะเก็ดนะคะเห็ดมีสีน้ำตาลนะคะ